ฝากช่องติไงจะใครลาเลยครับผม
ครับ โอ้โหเออพี่ติครับมาถึงก็ปากช่องเลย
ครับผม ครับผม
เออวันนี้พี่ติมาทำอะไรครับ
วันนี้เราก็มารอรับน้องบอสครับผมเขาเป็นคนไทยที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับผมแล้วน้องขอความช่วยเหลือมากับเพจดรพี
อ๋อ ดรพี
ดรพีครับปลาป๋อง
เออเออชื่อชื่ออะไรนะไอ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 หมออะไรนะ
หมอหมอหมอแป๊ว
หมอแปะหมอปลาโอ้โหจิ้มได้
อ๋อหมอปลา
โอเคแต่วันนี้ที่มาเนี่ยเพราะเห็นว่ามีทนายไพศาลมา
ใช่ครับผมมาตามแสงเลยครับเนี่ยผมเห็นแสงของทนายไพศาลตั้งแต่ผมอยู่กรุงเทพแสงจอจอ
เพราะ
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
เอาดีๆนะเรื่องแสงเนี่ยกูยังโดนอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนี้ตามแสงนะ
ครับ
นะครับวันนี้พี่ติมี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 แผนที่จะทำยังไงกับเคสนี้บ้างฮะ
ก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวพวกเราก็รอรับน้องบอสเขาเดินข้ามฝั่งมาแล้วเราก็จะให้เขาเล่าว่าไปเจออะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นโอ้ย
แล้วแล้วแล้วพี่ติได้ติดต่อครอบครัวที่อยู่ฝั่งนู้นมาด้วยไหม
ครอบครอบครัวผมเหรอ
ครอบครัวคุณอ่ะครอบครัวเพราะคุณมีทุกที่อยู่แล้ว
ผมผมยังไม่ไปฝั่งนู้น
ไม่มีเหรอไม่มีเมียที่นู่น
ไม่มี
แต่เมียที่บ้านไม่รู้
รู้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 ครับรู้ครับ
รู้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 มึงพูดเองนะ โอเคจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูแฟนใหม่ครับ
เอาพาไปดูแฟนใหม่ตามมาดูฮะแฟนใหม่ฮะ
นี่ แอบไปที่ถือไม้ไว้เลย
เอ่อ คิดคิดยังไงฮะที่ที่ที่เอ่อคุณติเขาชื่นชอบฮะ เออน้องอะไรครับน้องอะไรฮะ
กิฟต์ค่ะ
น้องน้องอะไรนะ
กิฟต์ค่ะ พี พีที
กิฟ
วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ค่ะ
สามสิบหกนะ
เออฝากช่อง
อ๋อรู้สึกยังไงที่พี่ติเขาชื่นชอบครับ
อ๋อ ก็รู้สึกดีค่ะ ที่คนดังแบบนี้มาชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูหนูคิดว่าหนูหนูพร้อมไหม
พร้อมอะไรคะพี่
พร้อมจะเป็นข่าวไหม
เออยังยังไม่อยากได้
เออตอนนี้ออกไปหมดทุกช่องแล้วฮะ
คือคือตอนนี้รู้สึกสะอิดสะเอียนบ้างไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ
แล้วพอมาเจอพี่ทนายไพศาลแล้วรู้สึกไงครับ
ก็
รู้สึกไง
ก็รู้สึกจ้าๆหน่อยอะไรอย่าง
จ้า
ทำ
เงี้ย
จ้าหน่อย
ทำไมนะทำไมนะ
มันมันแสงมันเยอะอะค่ะ
ทำทำไมทำไม แสงมันเยอะ
ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
แสงจากไหนแสงจากไหน
ว่าไง เออ
ก็อุ้ยอุ้ยแสบตาค่ะแสบตา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ติแป๊บนึงนะไม่มึงกับกูแล้วนะ โอเคขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณไทยรัฐ
ฝากช่องติไงจะใครล่ะด้วยครับผม
เออฝากช่องฝากที่กูเนี่ย สวัสดีครับ
โอ้ยเชี่ยไม่ใช่แม่งเอาเบอร์นี่ไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา พูดไม่ถึงเตอร์แบบโทรมา
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยขอบคุณมาก วันนี้ใครจะตามไปกับไพศาลเนี่ย พรุ่งนี้ต้องเอานี่ไปส่ง เออบ่อยแล้ว
ไม่รับสักที
ไม่รับสักที
ได้ได้โอเคได้
แก้วอะไรไหม อืมไม่
ไม่ใช่แม่งคิดว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหามันอะไรเหี้ยแม่งเลยไม่รับเนี่ย
ไม่มันมันวางไว้โต๊ะข้างๆอยู่ชาร์จแบตตัวให้
ไม่ไม่ไม่นี่นี่เบอร์เบสนะ
เออ
ไม่ใช่เบอร์บอสนะ <laughs> ไม่ใช่เบอร์บอสบอสบอสสอบปากคำอยู่เบอร์เลยไม่รับ
มันไม่ไม่ให้ออกก่อนโทรไปบอกแล้วหนำด่า
A few moments later.
นี่คือโทรหาบอสอ่ะ คือโทรหาบอสอ่ะ
นี่นะครับผมเราให้ไปหาเบอร์ เบอร์ในหน้านะครับที่หลอกน้องไปแต่ดันไปเอาเบอร์น้องที่เรามีอยู่แล้วนะมาให้เรานะครับผม
ไปเอาเบอร์ผู้เสียหายมาให้
ใช่
Wow.